ฉันเดินไม่ค่อยไหวเลยเหนื่อย จะเป็นลมเพราะเดินมาจากโน่นเลย ตากล้องไปเดินมาจากดิโอลด์สยามอ่ะ ฉันจอดรถอยู่ตรงนั้นฉันเอาทองมาขายทอง ทองมันขึ้นราคาฉันเลยมาขาย
ตอนนี้กำลังดีราคา
คุณผู้ชมวันนี้มาฝั่งนี้เขาบอกพาหุรัตน์ในสำเพ็งก็ไม่รู้อะตรงเนี้ย ฮะ อ๋อสะพานหันสะพานหัน เจ้าเนี่ยขายมา50 ปี อร่อยมาก เนี่ยทับทิมตอบเขาว่าอร่อยที่สุด แล้วเขาจะมีมะพร้าว มะพร้าวกะทิอร่อยมาก โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวเขายังขาย50อยู่เลยอ่ะ แต่กล้องเถิบมาอีกนิดเดียว ป้าเขาล้างถ้วยชามไม่ได้ จะได้กินสะดวก มานี่แหละลูกมาแม่ยกเก้าอี้ให้ เออป้าเขาจะได้ล้างถ้วยชามได้
เด็กเขาร้อง
อร่อยมากคุณผู้ชม ทับทิมกรอบเขาทำเองเจ้านี้ ที่นี่ยังขาย50-60อยู่เลย เจ้าเนี่ยเขาจะขายดีมากคุณผู้ชม ขายดีมาก ที่สะพานหันเนี่ยขายดีมาก อ๋อตรงนี้เรียกสะพานหันแล้วฝั่งข้างนอกนู่นเขาเรียกพาหุรัตน์ใช่ไหมพี่
พาหุรัตน์อยู่ตรงโน้น
อ๋อพอข้ามมาฝั่งนี้สะพานหัน คุณผู้ชมสะพานหันค่ะ
ซ้ายข้างหลังทะลุไปสำเพ็ง
อ๋อ อร่อยมาก
ลองสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ยังคะ
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้ได้ยังเธอ <laughs> เอานะไม่ใช่ฉัน เสียงเขาไม่ดังฉันจะเป็นไมโครโฟนให้เขาไง
ใช่
คุณผู้ชมอาหารไม่แพง50 บาท60 บาท ใช้ได้และอร่อยด้วย ตอนแรกแม่นึกว่ามา แถวดิโอลด์สยามอะไรจะแพงไม่แพงเลยคุณผู้ชมถูก ดิโอลด์สยามเมื่อกี้แม่ไปบำรุงเมืองก็เพิ่งเปิดใหม่นะ แม่กินราดหน้า49 บาทกินหอยทอด49 บาทให้เยอะด้วยแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวถ้าคืนนี้แม่ไม่เหนื่อยมากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคลองโอ่งอ่างเขามีงาน ไปพายเรือพยักอ่ะ วันนี้วันสุดท้ายแต่เขาเริ่ม4 โมงเย็น ถึง4 ทุ่ม ร้องเพราะมากเลยเด็กนักเรียนใส่คอซองมานั่งร้องเพลงอยู่ตรงเนี้ย เพลงโบราณด้วยนะ ร้องเพราะเพลงโบราณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสใช่ไหม นะ
วารุณี
อ๋อวารุณีเหรอ เท่าไหร่ที่รัก ถ้วยละกี่บาทอะ ทำไมเธอสวยอะ นางสวยเหลือเกิน
ช่วยนะจ๊ะ
นี่ไงลูก แม่กินไม่ไหวแล้วแม่แบบกดไหลย้อนเลย เมื่อกี้กินจาก บำรุงเมืองที่ดีโออ่ะ2 ชามราดหน้าชามหนึ่งแล้วก็หอยทอดแล้วก็หอยยู
เราก็จะไป เราจะไป
ของกินเยอะแล้วถูกมากเลยให้เยอะมากเลย
ราดหน้า
ขายถูกมากเลย49 บาทแต่ชามเบิ่มเลยหมูชิ้นต้นเนี้ย แล้วหอยทอดอร่อยมากกรอบ น้ำจิ้มที่เป็นแบบซอสก็อร่อย อันนี้สะพานหันนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเจ้านี้ขายมาแล้ว50 ปี ฉันมากินตั้งแต่ตอนฉันอายุ 30อะมากิน เดี๋ยวนี้66 36 ปีแล้วร้านนี้ พี่สั่งอะไรเข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรรอ
ไปตามเย็นตาโฟให้เขาหน่อย มาเจ้านี้เจ้านี้เกาเหลาเย็นตาโฟ ไม่เอา อ๋อนักร้องชื่อวารุณี
เสียชีวิต
วารุณี ค่ะคุณผู้ชมอ่ะที่รักเท่าไหร่จ้าที่รัก2 ถ้วยนะจ๊ะ อร่อยมากเลย เอาอิ่มแล้วเหรอลูกเหลือตั้งเยอะโอ้ยเสียดาย จับซดเลยเสียดาย
เรียนเรียนที่ไปเรียนหาเร็วเร็ว
เขาบอกได้แล้วกำลังทำ
แม่ค้าขอถ่ายรูปด้วยนะ
ได้ เนี่ยคนเนี้ยรอเกาเหลาเย็นตาโฟตั้งนานแล้วเขาลืมมาเปล่า
ค่ะ
เราเสียงดังอย่างฉันมันจะได้กิน <laughs> เฮ้ยทอนเงินให้แม่ยังเนี่ย
แม่ค้าขอถ่ายรูปหน่อยนะ
<laughs> ได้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 
ค่อยๆนะคะ
<laughs> เดินไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเหรอ
66แล้ว
66สวย
โอเค
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราไปให้
มองกล้องนะครับ1 2ครับ ขอไปนะครับ1 2
ขอบคุณนะคะแม่
จ้า
เธอพี่สักใบ ขอบคุณนะคะ
โชคดีนะโชคดีนะ จ้า จ้าโชคดี ได้ได้ได้ เดินจะไม่ไหวแล้ว66แล้ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเห็นหน้าหนูแข็งแรงอยู่เลย1 2 3คุณแม่ลืมของค่ะ
อ้าวโอ้ยขอบใจมากขอบใจมากตะกล้อง
ดอกไม้ที่เห็น
เนี่ยเด็กนักเรียนคุณผู้ชมเนี่ย ร้องเพราะมาก จ้ะ ร้องเอาไปเป็นทุนการศึกษาเหรอ ร้องเพราะมากเลย นี่นะ
ขอบคุณค่ะ
มา
และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร นั้นที่ไหนก็มี
ขอถ่ายรูปหน่อยมันสวยไหมคะสวยจังเลยตัวจริง
ใจจริงก็รักเธอ
ค่ะ
ทั้งรักและผูกพันแต่ว่าใจมันทนทำตาต่อไปไม่ไหว อยากเป็นตัวเองอยากเป็นตัวฉัน
40 บาทนี่มันขีดหนึ่ง40 บาทมั้ง ใช่ไหม น่าจะ ขีดละ40 บาทเนาะ
มันรีบเอาเงิน
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
มันไหมคะ คันมันไหม
สวยมาก
พี่ขายยังไงเนี่ย
อันไหนคะ
เนี่ย
อันเนี้ยครึ่งโล60แต่ถ้าทั้งโลคิด100เดียวจ้ะ
เอาโลหนึ่งแต่ไปทำไอ้นั่นน่ะตำส้มตำ ไปทำไอ้สาหร่ายทะเลไง
ไม่หนุนหนูหน่อยเหรอ
เอาถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่ง
เนี่ยแบบเนี้ย
สวย แถมอันนี้ให้นะ
อุ้ยน่ารัก
อันนี้
แต่กล้องไลฟ์สดเนี่ยดูคุณนายเขาสิ อุ้ยคนใจดีอ่ะที่นี่เรียกสะพานหันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนี่ยดูคุณนายเขาใจดีมาก
ไปก็เป็นสำเพ็งนะคะ
ขอบคุณคุณนายขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุดคุณนาย
เมื่อกี้ไปซื้อ60
รวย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 ค่ะ คุณนายค่ะ
ถูกกว่าทางเมื่อกี้ด้วย
สวยเนาะสวยตัวจริงสวยหน้า
อันนั้นคือมะขามป้อมเหรอลูก
ใช่
ป้อมค่ะ
เนี่ยทักษิณเนี่ยเขาบอกว่า เวลาเขาไปหาเสียงไม่มีเสียงอ่ะเขาจะให้แล้วนะคะ คุณนายค่ะ ขอบคุณคุณนายค่ะ มะขามป้อมเนี่ย คุณผู้ชมมันเวลาไอนะพี่ใช่ไหมมันแก้ไอดีมากเลยนะและนี่พี่คือพี่เพิ่งปอกมาเพื่อจะขายเป็นถุงๆอย่างนี้เหรอ ถุงเท่าไหร่
40 บาท
แล้วอย่างนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้100ครับ
เอา40 บาทก็พอ ติดไปกินในรถ ฉันไอไงพี่ ไอมาเดือนหนึ่งแล้ว เนี่ยเขามีขายผักกระเฉดด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ย อ่อนๆเลย แต่กล้องเอาไหมลูกชอบกินไม่ใช่เหรอ เนี่ยไออยากกินมะขามป้อมมาดี วิตามินซีสูงสุดแต่มันจะฝาดนะพี่เนาะ ของพี่ฝาดหรือเปล่า
มีบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปด้วยนะคะ
พี่ เดี๋ยวปิดกระเป๋าก่อนเดี๋ยวโดนเขาล้วงกระเป๋า
สวยค่ะ
ที่รักเธอไว้ก่อนที่รักเธอไว้ก่อนเดี๋ยวฉันโดนเขาล้วงกระเป๋า ไม่เซลฟี่กับฉันเหรอ
เอาได้
ถ้าถ่ายรูปฉัน Google มีเป็นล้านล้านรูปเลย
ดูกันนะคะ
<laughs> หันกล้องมา ให้ตังค์ไปแล้วนะ ต้องรีบเดี๋ยวโดนเขาล้วงกระเป๋า เราแก่แล้วหาเงินลำบาก
ไม่ล้วงหรอกนักล้วงเห็นไม่กล้า
เหรอ พี่มีขายตีนตุ๊กแกไหม เนี่ยร้านนี้น่าจะมี ตีนตุ๊กแกพี่ ที่เขาเรียกหนามเตยหนามเตยอ่ะ เอาหนาๆจริงๆที่บ้านเรามีนะ มีเต็มตู้เลยแต่ว่าไม่รู้ว่า ซื้อไปละเดี๋ยวไปหามันเสียเวลาฮะ อะไร
น่าจะอยู่ข้างใน
ซื้อน่ะตีนตุ๊กแกแบบอันใหญ่ๆเลยขนาดใหญ่สุด
วันนี้เจอเจ๊
จ้ะพี่
เจ๊ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
พี่เอาตีนตุ๊กแก เอาแบบหนาสุดใหญ่สุดแต่พี่จะไปติดหน้าต่างติดมุ้งลวด
มีตัด
เอาเป็นม้วน
เป็นม้วน
จ้ะพี่เพราะฉันใช้เยอะ
เป็นม้วนเดี๋ยวเขาบอกราคาให้
เอาขาวจ้ะที่รัก
เดี๋ยวเขาบอกราคาให้
จ้ะ เอาอย่างหนาที่สุดใหญ่ที่สุด เจ้า คุณนายจะไปติด
ใหญ่ไปไหม
หน้าต่างเพราะว่าฉันโดนยุงกัดนอนไม่หลับ
อ๋ออันนี้ใหญ่ไปไหมฮะ
ยุงกัดฉัน เนี่ยตากล้องมาช่วยดูหน่อย
อ๋อนิ้วครึ่งอันนี้
เอาใหญ่สุดอ่ะ
สุดไม่ได้นิ้ว
เหรอ
ไม่ได้มั้งมันใหญ่ไปอันนี้เขาไปทำหน้า
อ๋ออยู่ที่วงกบอ๋อ อ่ะหนูดูจากขนาดเท่าไหร่
นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนะค่ะใช้
เอาม้วนหนึ่งเลย
ม้วนหนึ่งเลย
จ้ะพี่เพราะว่ามันต้อง เราใช้ซื้อผ้าไปตั้ง12
ได้
เมตรอ่ะต้องไปเย็บกับผ้าติดกับหน้าต่างฉันโดนยุงกัด ฉันจะไป ติดซื้อผ้ามาแล้วแล้วก็ไปติดกับผ้าแล้วติดตรงหน้าต่าง
เนี่ย
ยุงกัดฉันจนฉันไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
อ๋อเป็นชุดมันมีตัวนี้ให้ด้วยเลยใช่ไหม
ใช่เป็นชุดนี่อันนี้กี่นิ้ว
ใช่คู่กันเลย
อันนี้2 นิ้ว
โอ้แล้วนิ้วครึ่งอ่ะนี่นะ
แล้ว แบบมีกะไอตัวที่ไปติดผนังไม่มีกาวเหรอ
ฮะ
มีกาวให้ปะน่ะ
ไม่มี
ไม่มี ต้องไป
แล้วรุ่นที่มีกาวมีไหม
ไม่มี
แล้วเราจะทำไงอ่ะ เราต้องซื้อรุ่นที่มีกาวใช่ไหม
เขาไปเย็บ อันนี้เขาไปเย็บ
ไม่ใช่ไอ้นี่ต้องเย็บอยู่แล้วแต่ว่าติดวงกบมันก็ต้องติดด้วยไม่ติดไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
รุ่นที่มีกาวติดวงกบมีไหม
ไม่มีมีแต่
อันนี้ก็ต้องซื้อเมตรครึ่งไปนิ้วครึ่งไป
นิ้วครึ่ง
มีนิ้วครึ่งไหมคุณนาย อันนี้คืออะไรอ่ะคือที่แบบไม่ใช่ติดวงกบเราต้องไปซื้อผ้าเทปสำหรับติดวงกบไหมลูก
กำลังคิดอยู่
เนี่ยซื้อไปเลยเนี่ย
พาไปหยิบในนี้นิ้วครึ่งก่อน
ผ้าเทปที่แม่เคยให้หนูติดกำแพงอ่ะลูกรักแบบนั้นใช่ไหม
น่าจะเอาไม่อยู่เพราะไอ้นี่มันเป็นผ้า
เหรอ
ใช้ตะปูระบาย
แล้วเวลาเราจะเอาออกมันลำบาก
ได้ไม่เป็นไร
ดึงแล้วแปะเข้าไปเหมือนเดิมเหรอ
ตะปูระบายมันติดอยู่กับวงกบไอ้ตัวนี้ออกได้เหมือนเดิม
อ๋อ ม้วนหนึ่งประมาณกี่เมตรคะคุณนายคะ
ม้วนหนึ่ง20 หลา
20 หลาพออยู่แล้วเพราะผ้าเราแค่12 เมตร
พอไหมคะ
พอค่ะเอาม้วนหนึ่ง
ตะปูระบายกล่องมีไหม
ตัวระบายกล่อง
ตะปูระบายกล่อง
อ๋อตะปูไม่มี ผมสวยจัง
เป็นซื้อที่สำเพ็งเนี่ย
เหรอฮะ
แต่วันนี้ฉันซื้อไป20 ชุด ต่อมัน80มันไม่ขายมันขาย100แล้วแต่มันให้ฉัน90 20 ชุด
อ๋อถูกอ่ะ
1,800
อืม
ที่ฉันใส่อยู่เนี่ยคือข้างละ3 2 ข้าง 6 มันขายอยู่100ไงพี่
อ๋อ หลายสี
เท่าไหร่พี่คุณนายเท่าไหร่
นิ้วครึ่ง
คุณนายขอนั่งหน่อยนะ
ได้
จะเป็นลมอายุ66แล้ว
โอ้ดูไม่ออกแล้วค่ะ
จะเป็นลมเหนื่อย
ทานน้ำไหมไม่มี
เพิ่งเนี่ยพี่เนี่ย
อ๋อค่ะ66เดี๋ยวนี้ยังสาว
เดี๋ยวนี้คนแก่เยอะ ในประเทศไทยคนแก่13 ล้านคน
80
60ถึง100ที่ยังไม่ตายนะ
อายุยืนขึ้น
มีอยู่13 ล้านคน
ใช่ใช่
แล้วถ้าไปปี 2570 จะมี20 ล้านคน มันเขาถึงแบบ